ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเราอยู่กับดวงคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ช่วงสัปดาห์ที่ 6-12 พฤศจิกายนนะคะ จะดูกันทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกันนะคะ เรื่องราวทั่วไป การงานการเงินความรักนะคะไพ่คำแนะนำ self care แล้วก็ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรคุณนะคะ Angel Answer นะคะ ขออนุญาตไปดูดวงทั่วไปของชาววันพฤหัสก่อน 3 ใบนะคะ ใบแรกนะคะได้Nine of Swords นะคะ อาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาให้ชาววันพฤหัสไม่สบายใจนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้ที่ทำให้คุณกลัดกลุ้มหัวใจนะคะ นั่งปวดหัวเลยนะ ใบที่ 2 ค่ะได้ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ มองว่าในเรื่องของการเงินคุณจะสามารถ manage การเงินได้อยู่อย่างคล่องมือนะคะ และใบที่ 3 Ten of Pentacles นะคะ การเงินเป็นไปได้ดีมากๆเลยนะคะ จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาและทำให้คุณค่อนข้างรวยนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องราวการงานของชาววันพฤหัสนะคะ ใบแรกค่ะ ได้ Two of Swords นะคะ อาจจะมีเรื่องของการงานที่ทำให้คุณลังเลตัดสินใจไม่ได้นะคะ ใบที่ 2 ได้ The Moon ค่ะ มันจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของการงานเป็นความเศร้าความกังวลใจของคุณนะคะ และใบที่ 3 ค่ะ Six of Cups นะคะ อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนอายุน้อยในที่ทำงานเนี่ยจะได้รับการเมตตาจากผู้ใหญ่นะคะ ขอดูเรื่องราวความรักของชาววันพฤหัสนะคะ ใบแรกค่ะได้ Five of Cups นะคะ 5 ถ้วยเนาะ มองว่าคุณน่าจะผิดหวังอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็เป็นความรักกับเด็กด้วยนะที่ทำให้คุณผิดหวัง หรือว่าอาจจะมีเด็กเข้ามานะคะ Six of Cups หรือมันอาจจะหมายถึงคนเก่าๆในอดีตวนกลับเข้ามาก็ได้นะคะ แล้วก็ Two of Cups นะคะ คนนี้เนี่ยน่าจะนำเขาเรียกว่าความรักที่จริงใจแล้วก็อาจจะเป็นถึงขั้นชัดเจน commitment ก็ได้นะคะ งงไหมทุกคน คือผิดหวังก่อนแล้วก็ไปเจอกับเด็กน้อยใช่ไหม แล้วก็แบบว่าจริงจังอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ self care นะคะคำแนะนำสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ใบแรกค่ะ make an altar นะคะ ลองมีแนวทางเป็นของตัวเองเนาะทำให้แตกต่างนะคะ connect with your womb ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ ก็ติดต่อกับลูกน้อยเนาะ intuition อยู่กับตัวเองนะคะ และนางฟ้าอยากบอกอะไรชาววันพฤหัสนะคะ นางฟ้าอยากบอกว่า abundance นะคะ อาทิตย์หน้านั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดกับคุณนะคะ รักตัวเองเยอะๆ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ